มาแล้วรถคันใหม่รถทำงานคันใหม่ของเราเป็นรถของนิสสันนะคะเป็นแบบเกียร์ออโต้เนาะ น่ารักกระปุกกระปิกมากเลยรถเขา โอ้ยเคนโตขาไม่ถึงหรอกหนูน่ะขาสั้นนิดเดียวเอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มา ลงไร่นะคะเพราะว่าหญ้าเยอะมากอันนี้เป็น สวนบีทของเรานะคะคิดว่าหลายคนคงเริ่มที่จะจำได้แล้วก็รู้จักแล้วนะคะว่าต้นบีทคืออะไรเนาะทุกคนดู แถวนี้นะคะคือแบบ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะแล้วก็มีช่วงระหว่างตรงนี้ด้วยนะคะ ไร่เรานะก็แบบประมาณเกือบสามร้อยไร่เนาะแต่ว่าเขาไม่จ้างคนนะทุกคนเออเขาไม่จ้างให้คนมาถอนหญ้ามาช่วยงานอะไรคือแบบทำเองทุกอย่างตั้งแต่ปลูกยันถอนนะคะคือไม่ได้จ้างคนไม่ได้อะไร หญิงก็เลยคิดว่าเออ ถ้าหญ้าปู่แล้วก็สามีเขาสู้ได้เราก็ต้องสู้ได้นะ <laughs> ก็ต้องทำทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวแวะกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ารถที่เราไปซื้อไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นรถที่หญิงจะไว้ขับมาไล่มาสวนนะคะก็เขาบอกว่าเขาจะมาส่งวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนว่ารถคันใหม่จะเป็นยังไงนะคะ อุ๊ยรถมาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นคันนี้นะคะอุ๊ยนั่นไง ขนมาแล้วค่ะ <laughs> อุ๊ยตื่นเต้นทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วยแม่ <laughs> ตามไปค่ะทุกคนตามไปเลย เดี๋ยวไปดูรถกันเด้อ เอา เอาลงเสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะไปแล้ว อุ้ยเธอ ขับรถเบาๆหน่อยนะ เดี๋ยวมันเลอะ <laughs> โอ้ยหนอรถขับไปทำงานยังจะกลัวเลอะอีก แม่นี่ก็ได้เนาะ เฮ้ยไปดูไปดูไปดูเป็นยังไง มาแล้วรถคันใหม่ รถทำงานคันใหม่ของเรา ทุกคนสังเกตเด้อทะเบียน ทะเบียนเหมือนกันทุกคันนะคะบ้านเรา <laughs> จะใช้ทะเบียน คันนี้ก็เหมือนกันทะเบียนเหมือนกันนะคะ นี่ มันเป็นรถมือสองที่เอาไปทำงานที่แบบสภาพยังดีมากเลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างในดู แบบคือสภาพแบบสวยอะ่ะ คนที่เขาเป็นเจ้าของก่อนเราอะเขาเหมือนเขาแบบขับแบบ ไม่ได้ขับไปทำงานไปสมบุกสมบันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเป็นเราน่าจะสมบุกสมบันนิดนึงนี่เป็นที่นั่งแบบลักษณะคล้ายๆโซฟานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนิสสันนะทุกคน เป็นรถของนิสสันนะคะ เป็นแบบเกียร์ออโต้เนาะ แต่ว่ากระจกก็ยังเป็นระบบหมุนมืออยู่ <laughs> นี่เราไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเอารถคันนี้แหละ ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนเด้อ นี่ น่ารักกระปุกกระปิกมากเลยรถเขา <laughs> นี่ โอ้ย มือสองแบบยังสวยอยู่เลย ก็เขาขับประมาณเจ็ดหมื่นโลหกหกหมื่นเกือบเจ็ดหมื่นกิโลแล้วนะคะ แต่ก็สภาพยังโอเคอยู่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อมือหนึ่งสวยงามมา เพราะว่าเราใช้ เราใช้ขับไปไล่นะคะ เรียบร้อยคันนี้นะจ๊ะเอาจบ จบเรื่องรถทุกคนเดี๋ยว เรามาถอนหญ้าที่ใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้บอกย่าไปแล้วแล้วย่าก็เลยบอกย่าว่าเดี๋ยวมาช่วยถอนตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับไปที่ไร่บีทเมื่อกี้ที่หญิงไปถอนคนเดียวเนาะเพราะว่ามันเยอะมากตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ย่าไปช่วยด้วย เอามาถอนหญ้าตรงนี้ต่อ เดี๋ยวพ่อบ้านไปทำธุระแล้วก็เอารถคันใหม่ไปเติมน้ำมันให้ด้วย เพราะว่าเขาเอารถมาส่งไม่มีน้ำมันนะคะ ไม่ได้มีบริการเติมน้ำมันเต็มถังมาให้เราด้วย ตอนนี้ปู่ก็ ขับรถขึ้นล่องมันอยู่นะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ขึ้นล่องมันสิ <laughs> ขึ้นล่องให้ถั่วนะคะ ต้องรีบทำให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาบอก ฝนจะตกอีก ปีนี้ฝนตกบ่อยเกินจนทำให้ พืชผักของเรา ไม่โตนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือแบบ โตน้อยนะคะ โตแบบถ้าเทียบกับปีที่แล้วคือปีปีที่แล้วแบบ โตเยอะกว่านี้มากนะคะ ตรงนี้ถอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับไป ถอนที่เมื่อกี้ที่หญิงไปถอนมาคนเดียวนะคะ ถอนไปได้ ประมาณสี่ห้าแถวแล้วทุกคนก็ ไอจุดที่ถอนแล้วก็คือสวย แต่ว่ามันยังมีในส่วนของข้างใน ที่ยังไม่ได้ถอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงแล้วกลับไปกินข้าวกัน แล้วค่อยมา สู้ใหม่ตอนบ่าย
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็จะกินแบบง่ายๆไปเลยเนาะ ก็คืออันนี้เป็นกิวด้งนะคะเป็นเนื้อที่เขาผัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่มาในถุงแบบนี้ก็เป็นแช่แข็งนะคะเราก็แค่เอาไปเข้าเวฟเนาะแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ตั้งแต่ ทำงานไร่เนี่ยจะกินของแบบนี้บ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวเนาะ
ตอนนี้กำลังไปรับเด็กๆนะคะ เอารถคันใหม่ ที่เป็นรถเก่า <laughs> เอาไปรับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะคะ どうですか？ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นแรงตื่นเต้นโอ้โหอ้าวเซริกาเป็นไงคะ เซริกากับเคนโตะ เอาทักทายหน่อยเร็ว เออทักทายหน่อย เย้ เย้ ข้อดีของรถคันนี้นะคะ ก็คือ มีที่ใส่ของเยอะ <laughs> อ่ะเซรีลงมาลูกเอาลงไหม มาลง หนูโดดได้ไหมอ่ะมา ไอ ไอ three two one โอ้ <laughs> เปิดเองด้วยอ่ะเอาของลงเร็ว เอาลง เอามาจอดไว้ในโรงรถอันนี้นะคะ หลังนี้นะคะ
これも楽しいね。
เออโคเรยีโอ้ยตื่นเต้นได้นั่งรถคันใหม่ที่เป็นคันเก่า <laughs> หนูจะเปิดปิดประตูอะไรเยอะขนาดนั้นอีก
こっちも開けれるの？
จ้ะ ฮะ座ってみていいよ。あ、乗ってみて。はい、いいよ。三人も乗れるよ。นั่งสบาย นั่งได้เออちっちゃい低いね。 <laughs> มันก็จะเป็นเตี้ยๆหน่อย เอา
やってろ。
ちっちゃいね。
โอ้ยเคนโตขาไม่ถึงหรอกหนูน่ะ ขาสั้นนิดเดียวเอง เดี๋ยวเอากุญแจออกก่อนหนกหนู อ่ะ
ねえ、お母さんこれ。
เอา เป็นยังไง โด
お金ちょうだい。
โด ทากุมิこの車เป็นยังไงบ้าง โด
お金ちょうだい。
โอเค
お金。
อืมโอเค เอาเอาของไปเร็ว
この車、あ、
เอาขนของไป
あそこの前にすればよかったじゃん。
เฮ้ยดีหนูตื่นเต้นกับเขาไหมคะลูกนี่ตื่น โอ้ย โอ้ยดูกระเป๋าใหญ่กว่าคนอีกเนาะ ตื่นเต้นกับเขาไหมนี่ รู้ไหมนี่ว่าเขาซื้อรถมงรถใหม่อะไรยังไงนี่ฮะ ไปหรือยัง ไป ไปเคนกลับบ้านไปแล้ว เอารถออกมาเล่นอีก หนาวก็หนาวเนาะวันนี้หนาวนะเนี่ย สิบกว่าองศาเองไปไป ไกลเนาะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ลาทุกคนไปตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไปทำกับคงกับข้าวแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฉลองรถใหม่ก็ไม่มีเมนูอะไรสำคัญนะคะ ก็ปกติเนาะพอเราฉลองไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ต้อนรับรถใหม่น้องใหม่นะคะ เดี๋ยวลาทุกคนไปตรงนี้ก่อนเอา bye bye ทุกคนก่อน ทักกันไหมครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้พ่อออกไปประชุมแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่แค่แม่คนเดียวเนาะ ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ เอาไปเร็ว เอา bye bye ทุกคนก่อนเร็ว bye bye ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ bye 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 ก่อน
いやら。
bye bye
いやら。
<laughs> อ่ะ bye bye ก่อนเร็ว อะไรเด็กพวกนี้นี่เนาะ เอาไป ลากันไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อ๋อทำไมไม่ยอมเข้าบ้านกันล่ะคะ เซรีคุณครูมัดผมให้หนูอีกแล้วฮะ โอ้ย
แล้วก็มา
ฮะ อ่า <laughs> โอ้